พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม 2020 สัปดาห์ที่ 30 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฟิลิปปี จากเปาโลและทิโมธี ผู้รับใช้พระคริสตเยซู ถึงผู้ศักดิ์สิทธิ์ในพระคริสตเยซูทุกคน ซึ่งอยู่ที่เมืองฟิลิปปี รวมทั้งผู้ปกครองดูแลและสังฆานุกร ขอพระหรรษทานและสันติสุขจากพระเจ้า พระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า สถิตกับท่านทั้งหลายเถิด ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าของข้าพเจ้าทุกครั้งที่ระลึกถึงท่าน ในการอธิษฐานภาวนาทุกครั้ง ข้าพเจ้าวอนขอพระพร เพื่อทุกท่านอยู่เสมอด้วยความชื่นชม เพราะท่านทั้งหลายร่วมมือประกาศข่าวดีตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งบัดนี้ ข้าพเจ้ามั่นใจว่า พระเจ้าผู้ทรงเริ่มกิจการดีนี้ในท่านแล้ว จะทรงกระทำต่อไปให้สำเร็จบริบูรณ์ จนถึงวันของพระคริสตเยซู ข้าพเจ้ารู้สึกเช่นนี้ เกี่ยวกับท่านทั้งหลายก็เหมาะสมแล้ว เพราะข้าพเจ้ามีท่านอยู่ในใจ ท่านทั้งหลายได้รับส่วนในพระหรรษทานร่วมกับข้าพเจ้า ทั้งเมื่อข้าพเจ้าถูกจองจำ และเมื่อข้าพเจ้าทำงานปกป้องให้การประกาศข่าวดีมั่นคงอยู่ได้ พระเจ้าทรงเป็นพยานให้ข้าพเจ้าได้ว่า ข้าพเจ้ารักและเอ็นดูท่านเพียงใด ในความรักของพระคริสตเยซู ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนา ขอให้ความรักของท่านทวียิ่งขึ้น ทำให้เกิดความรู้และวิจารณญาณทุกเรื่อง ท่านจะแยกได้ว่าสิ่งใดดีเยี่ยม จะได้เป็นผู้บริสุทธิ์ ปราศจากคำตำหนิ จนถึงวันของพระคริสตเจ้า จะได้บริบูรณ์ด้วยผลแห่งความชอบธรรม ซึ่งจะเกิดขึ้นโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์และการสรรเสริญพระเจ้า พระวรสารบุญลูกา วันสับบาโตวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จไปเสวยพระกยาหารที่บ้านของหัวหน้าชาวฟาริสีผู้หนึ่ง ผู้ที่อยู่ที่นั่นต่างจ้องมองพระองค์ ขณะนั้นชายคนหนึ่งเป็นโรคบวม กำลังอยู่เฉพาะพระพักตร์ พระเยซูเจ้าจึงตรัสถามบรรดานักกฎหมายและชาวฟาริสีว่า อนุญาตให้รักษาโรคในวันสับบาโตหรือไม่ แต่คนเหล่านั้นนิ่งเงียบ พระองค์จึงทรงสัมผัสผู้ป่วย ทรงรักษาเขา แล้วให้กลับไป พระองค์ตรัสกับคนเหล่านั้นอีกว่า ถ้าผู้ใดมีบุตร หรือมีโคตกลงไปในบ่อ จะไม่รีบฉุดขึ้นมาทันที แม้เป็นวันสับบาโตหรือ แต่คนเหล่านั้นตอบคำถามนี้ไม่ได้ ข้อคิด การยึดกฎปฏิบัติของชาวยิวเป็นหลัก พาให้จิตสำนึกของนักกฎหมายและชาวฟาริสีออกห่างจากความรัก ความเมตตา ความห่วงใย ความเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ พวกเขาจึงเห็นกฎเหนือความรักและความเมตตา นักบุญลูกาเล่าว่าพวกเขาต่างจ้องมอง หวังจับผิดพระองค์ พระเยซูเจ้าต้องการเปลี่ยนทัศนคติและวิธีคิดของพวกเขา เพื่อพัฒนาแนวคิดในทางบวก พระองค์จึงทรงรักษาคนป่วย โรคบวม คนนั้น ทั้งๆที่เป็นวันสะบาโต พร้อมกับย้อนถามบรรดานักกฎหมายและชาวฟาริสีว่า ถ้าผู้ใดมีบุตรหรือมีโคตกลงไปในบ่อ จะไม่รีบฉุดขึ้นมาทันที แม้เป็นวันสะบาโตหรือ ความรัก เมตตา และโอกาสหาได้ในพระเยซูเจ้า ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2020